นะฮะนี่คือสาวสวยผิว คมเข้มนะฮะในตาหวานนะฮะผิวพม่าในตาแขก เออนะฮะชื่อว่าน้อง น้องบีมนะฮะศึกษาอยู่ที่ มกรุงเทพนะฮะดูเสื้อเลยนะฮะใส่ชุดนักศึกษามาเลยครับนะปีที่เท่าไหร่ นะฮะไม่ได้แคร์สายตาผู้คนนะฮะเพราะว่าเธอสวยอยู่แล้วนะครับนะพร้อมที่จะเจาะ อะไรครับวันนี้ คิ้วกับพี่แจ็ค ดอสันนะฮะซึ่งรู้จักพี่แจ็คไหมฮะ เพิ่งรู้จักเมื่อวานจากไหนฮะ อ๋อใน YouTube ใช่ไหมฮะนะฮะเดี๋ยวนี้คนดูพี่นะฮะหลักแสนกับหลักล้านขึ้นนะครับนะฮะ แล้วก็พี่ร้องเพลงให้พวกเราฟังด้วยฮะชื่อเพลงว่าขอทดแทนพระคุณพ่อฟังหรือยัง นะฮะให้พวกเราไปฟังด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนะฮะเป็นเพลงถวายพ่อหลวงนะครับขอทดแทนพระคุณพ่อนะฮะพี่แจ็คแต่งเองร้องเองนะฮะชุดหน้าเดือนมกราก็จะมีสิ้นเดือนมกรานี้นะจะมีอีกเพลงหนึ่งนะฮะนะฮะติดตามกันด้วยนะครับนะฮะรวมทั้งเราด้วยนะฮะวันนี้ได้ออกคลิปกับพี่แจ็ค ดอสันนะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดนะฮะเราได้เปิดเผยตัวนะฮะหาผัวฝรั่งให้ <laughs> เพราะว่าดำๆอย่างเงี้ยฝรั่งชอบนะฮะแต่ตอนนี้ขอให้เรียนจบนะฮะนะหมายมั่นว่าจะไปลาสเวกัสนะฮะ อยากได้ผัวฝรั่งหรือคนไทยฮะถ้าในอนาคต คนไทยนะฮะเพราะฝรั่งบางทีพูดพิษโปรไฟล์ไม่รู้เรื่องเนาะจิ้มผิดจิ้มถูกนะฮะเนี่ยฮะมือนะฮะนะโอเคนะฮะเอาคนไทยก็คนไทยตามเธอมาครับมีชื่อว่าน้อง น้องบีมนะฮะตามน้องบีมครับมกรุงเทพครับนะฮะเจาะคิ้วครับพี่น้องนะ นี่เพื่อนเราเอาคลิปไปดูบอกว่ามึงไปเจาะร้านนี้เลยใช่ไหมนี่ อ๋อต้องให้นี่ยกความดีความชอบไปเขานี่ เผลอๆนะฮะรู้ไหมเขาอาจจะแทงผิดพลาดก็ได้นะครับนะพี่ก็เคยแทงผิดครับนะฮะเมื่อก่อนนะฮะเคยแทงตาลูกค้ามาแล้วครับนะฮะ เพราะว่าเขาพาตาเขามาเจาะคิ้วครับนะฮะนั่นแหละตาเขา นะฮะก็เลยนะฮะตาอายุแปดสิบแล้วครับนะฮะเออนะฮะน้องแจ็คแทงให้ตาหน่อยนะครับก็เลยแทงตาลูกค้าไปครับนะโอเคเอามาฮะ ผ่อนคลายนะครับนะฮะ ความหน้าลงครับ ผ่อนคลายนะครับไม่เจ็บนะไม่เจ็บไม่เจ็บแม้แต่นิดเดียวนะครับนะ มีอ้วยด้วยครับมีอ้วยข้างนอกด้วยครับนะฮะผ่อนคลายครับนะฮะ จะรู้สึกสะดุ้งแล้วก็สบายครับนะฮะดูนะฮะว่าเธอนี่สบายมากนะครับแค่นี้เองฮะจบแล้วครับกับพี่แจ็ค ดอสันนะครับเน่นะฮะเธอยังมาหัวเราะใส่พี่แจ็คได้เลยแสดงว่าชิวๆนะครับนะโอเคนะฮะครับ กลัวเลือดไหมฮะน้องบีม ไม่กลัวนะฮะแสดงว่าเธอเป็นคนจริงคนจังกับชีวิตครับนะฮะแสดงว่าเธอพร้อมจับกระจกดูครับนะฮะเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะฮะครับมันจะมีเลือดซึมนะฮะเพราะว่าการเจาะคิ้วเลือดจะออกอยู่อันดับสองของร่างกายนะฮะนะครับนะโอเคนะฮะเห็นนะฮะครับโอเคเดี๋ยวพี่คัดเลือดให้ก่อนนะครับนะฮะ ครับดูลีลาพี่ก็รู้แล้วครับนะมีตูดงอนด้วยครับนะ วันนี้พี่แจ็คอารมณ์ดีเป็นพิเศษครับนะฮะ เพราะว่านะครับนะฮะ นะฮะกินน้ำไปเรียบร้อยครับนะฮะ เมื่อวานไม่ได้กินน้ำเลยครับนะทำงานทั้งวันครับ ข้อห้ามนะฮะน้องบีม นะครับฟังให้ดี นะฮะห้ามชนห้ามเกี่ยวห้ามกระแทกนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะอย่าให้ผ้าเช็ดหน้าเกี่ยวเราเด็ดขาดนะครับ กินได้ทุกอย่างครับพวกหนอนพวกไข่ไส้เดือนแมลงสาบฮะกินได้เลยนะฮะไข่ผู้ชายก็ไปกินได้เลยนะฮะถ้าอยากนะฮะ แล้วก็มีเพศสัมพันธ์ได้เหมือนเดิมนะนะไม่เกี่ยวกับคิ้วเนาะนะครับนะฮะ เดี๋ยวกันนะครับมันอาจจะยากนิดนึงในการใส่นะฮะ ครับ โอเคนะฮะเพราะตอนนี้นะฮะ ท่วมหน้าไปแล้วครับนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ฮะน้ำลายครับน้ำลายท่วมหน้านะฮะเพราะพี่แจ็คพูดมากได้เองนะฮะไอ้เลือดมันไม่ท่วมนะฮะแต่น้ำลายท่วมหน้าไปแล้วครับนะฮะ ครับ แต่เธอดีอย่างครับนะฮะเป็นคนที่เลือดหยุดง่ายนะครับนะฮะครับ นะเลือดคนถ้าหนึ่งนาทีจะหยุดนะครับนะฮะแต่ถ้าไม่หยุดเราจะให้สมาคมนะฮะ มวยโลกเขามาคัดเลือกให้คัดเลือกให้นะเพราะว่าพวกนี้คัดเลือกเก่งนะครับนะ อ้าวนะครับนะฮะอ้าวนะฮะ อ้าวนะฮะไฟดับนะครับพี่แจ็คก็ยังแทงได้นะครับนะฮะเพราะยิ่งมืดยิ่งแทงถนัดนะฮะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราให้ดูความสวยงามนะครับขอไฟหน่อยครับนะฮะขอไฟครับนะครับให้เธอดูครับนะฮะอย่าจับนะฮะให้เขี่ยได้ครับแต่อย่าจับนะฮะ นะโอเคอย่าแหกครับนะฮะ ให้ไปแหกอย่างอื่นที่บ้านครับนะฮะ สวยไหมฮะสวยนะครับเดี๋ยวพี่ล้างอีกทีนะครับนะฮะครับนะฮะเอ้าเดี๋ยวพี่ล้างก่อนนะฮะเดี๋ยวให้เราตอบกับกล้องนะฮะดีๆนะครับนะฮะตอบนึกดีๆนะฮะเวลาพี่ที่ถามนะฮะเจ็บไหมครับ โอเคเนาะทนได้เนาะสบายนะฮะนะครับนะดูใบหน้าใบตาครับในนี้เนี่ยมันต้องสวยเหลือเกินนะครับนะดำไปหมดครับนะฮะเอ้า bye bye ครับนะ bye bye คนสวยครับนะฮะสวยจริงนะฮะเอามา